สมัยหนึ่งพระภูมิพระภาคประทับณประสาทของนางวิสาขามีการมันดาในบุพารามใกล้กรุงสวัสดิสมัยนั้นนางวิสาขามีการมันดามีธุระบางอย่างเกี่ยวข้องนายพระเจ้าเประเสนติกศลพระราชามิได้ทรงพิจารณาเรื่องนั้นตามความต้องการอัธถกถากล่าวว่า นางวิสาขาไปเฝ้าแต่ไม่พบหลายครั้งนางวิสาขาจึงเข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคแต่ยังวันถวายบังคมแล้วนั่งณที่ควรชนหนึ่งพระผู้มีพระภาคจึงตรัสถามว่าดูก่อนวิสาขาเธอไปไหนมาแต่ยังวันทีเดียวนางวิสาขาจึงกราบทูล เรื่องนั้นให้ทรงทราบพระผู้มีพระภาคทรงทราบเนื้อความนั้นแล้วจึงทรงเป่งอุทานนี้ในเวลานั้นว่าการอยู่ในอำนาจของคนอื่นทุกอย่างเป็นทุกข์การเป็นอิสระทุกอย่างเป็นสุขคนทั้งหลายย่อมเดือดร้อนในเรื่องทุกสุขทั่วไปเพราะว่ากิเลสเครื่องมัดสัตว์เป็นของก้าวล่วงได้ยาก